ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระเนื้อชินสังฆวานรหรือเนื้อชินสังกะสีมาให้ชมกัน ซึ่งวันนี้มี มาให้ชมสี่องค์ด้วยกัน สำหรับสี่องค์นี้เนี่ยพุทธศิลป์สวยงามนะครับ บอกอย่างนี้เพราะว่า เป็นพระที่อยู่ในกลุ่มของพระหูยานลพบุรี คือเบื้องต้นผมมองอย่างนี้นะครับว่า พระเนี่ยเป็นพระย้อนยุคคือไม่ได้มีอายุหลายร้อยปีแบบ ของพระหูยานจริงๆที่ลพบุรี คือพุทธศิลป์เนี่ยล้อมาคือทำยุคหลัง เพียงแต่ว่าผมมองว่า พระแบบนี้เนี่ย น่าจะมีอายุร้อยกว่าปี คืออาจจะเป็นมุมมองของผมเอง ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับหลายๆคนที่มองหรือประเมินพระแบบนี้ เพียงแต่ผมเองผมมองว่าการที่พุทธศิลป์สวยงาม การที่ สร้างพระแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็มีหลายพิมพ์ทรงด้วยกัน เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเอามาในกลุ่มของ พระหูยานลพบุรี เพราะว่าองค์แรกด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นพระหูยาน นั่งบัวฐานสูง ซึ่งมองว่าเหมือนเป็นพิมพ์เล็ก ส่วนองค์ที่สองเนี่ยก็จะเป็น พิมพ์ใหญ่ขึ้นมา แต่เพียงแต่ว่าองค์นี้เนี่ยหน้าท่านเนี่ยจะมีรอยบากรอยยับนิดนึง ส่วนองค์ ที่สามเนี่ยก็เป็นพระหูยานนั่งอยู่ในซุ้ม ซึ่ง ที่ซุ้มอะครับรายละเอียดของซุ้มนี่สวยงามมาก ส่วนองค์ขวามือสุดเนี่ยครับ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่า ก็เป็นพระหูยานนั่งซุ้มเหมือนกัน แต่มีขนาดใหญ่สวยงามจริงๆครับแบบนี้ คือ ถ้าเรามองเรื่องของพุทธศิลป์เนี่ย สวยงาม อลังการรายละเอียดครบ ถามว่าพระยุคนี้อะครับ การมาถอดพิมพ์ถอดแบบเนี่ยไม่ได้รายละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูเรื่องของการขยายดูผิวพระเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของการผุกร่อน เราจะเห็นร่องรอยของการเกิดสนิมเนี่ยชัดเจนสวยงาม แต่เบื้องต้นนะครับที่ผมมองผมประเมินเนี่ย พระแบบนี้เนี่ยน่าจะสร้างใน ยุคหลังย้อนยุค ซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเฉลิมฉลองครองราชย์ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า ประมาณปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆอะไรประมาณแบบนั้น คือผมเองทำคลิปของพระหยกปิดทองที่ใช้ทองคำเก่าทองคำโบราณ ผมทำคลิปของพระเนื้อตะกั่วถ้ำชาที่พิสูจน์เรื่องของโลหะมีค่าโลหะล้ำค่าหายากอยู่ในนั้น เพียงแต่ว่าวันนี้ครับ เนื้อชินสังวานรเนี่ยก็คือเนื้อสังกะสีเป็นหลัก แต่ว่าที่น่าเสียดายนิดนึงคือการสแกนของผมเนี่ยไม่เจอเรื่องของธาตุโลหะที่มีราคาแพง คือหลักๆคือเจอสังกะสีและก็ทองแดงนะครับ สังกะสีประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ทองแดงก็เริ่มจาก สามเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนั้น คือถ้ามีโลหะมีค่าเนี่ยก็คือความมั่นใจจะมากขึ้นกว่านี้ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มุ่งหวังอยากให้คนหันมามองพระลักษณะนี้คือ ถ้าสิ่งที่ผมสันนิษฐานเนี่ยเป็นเรื่องจริง หรือมีเหตุผลรองรับเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่มีพระลักษณะนี้เนี่ยบูชาได้อย่างสบายใจ หรือมีมุมมองที่จะฉุดคิดว่า เอ๊ะ พระแบบนี้เนี่ยเราควรจะขึ้นหิ้งบูชาหรือเราจะแขวนบูชาได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละองค์ คือองค์แรกเนี่ยเป็นพิมพ์พระหูยานที่เป็นบัวเล็บช้างสองชั้นแบบนี้ อย่างที่ผมบอกแล้วครับ พุทธศิลป์สวยงาม แต่ว่ามั่นใจว่ายังไงก็ไม่ใช่พระหูยานลพบุรีที่อายุหลายๆร้อยปีแบบนั้น ไม่ใช่อยู่แล้วครับ หกเจ็ดร้อยปีไม่ใช่แน่นอน แต่ว่าเราก็จะเห็นการผุกร่อน เราจะเห็นการเกิดสนิม เห็นไหมครับ ผิวพระเนี่ยสวยงาม มีสนิม มีออกไซด์ มีสนิมลูกหว้าอะไรเนี่ยเกิดขึ้นสวยงามแล้วนะครับ คือบางท่านเนี่ยเคยพูดเคยปรามาสไว้ว่าพระแบบนี้เนี่ยทำปลอมอยู่ทางฝั่งทางภาคเหนือมีคนพูดไว้แบบนั้น แต่ผมไม่คิดว่าใครทำพระปลอมจะทำลักษณะนี้ออกมาครับ ขาดทุนแน่นอน คือทำแบบนี้พิมพ์ทรงสวยงามอลังการแบบนี้เนี่ยทำพระเนื้อชินทำพระเนื้อตะกั่วขึ้นมาเนี่ยครับ ขายได้อยู่แล้วขายง่ายกว่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนื้อชินสังวานรเนี่ยผมเนื้อสังกะสีแบบนี้เนี่ยผมไม่คิดว่าจะทำปลอม แต่ว่าพระแบบนี้ข้อดีคือเนื้อแข็งมากนะครับ คือหล่นคือโดนกระแทกโดนอะไรเนี่ยไม่เป็นรอย ผิวแข็งมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเราประเมินว่าพระแบบนี้คือพระที่ทำอย่างที่ผมว่าอายุร้อยกว่าปีเนี่ยโอ้โหส่งต่อแบบนี้อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยครับ จะสวยงามแบบนี้ตลอดไปเลย นะครับ ก็คือเต็มที่เราก็อาจจะใช้ครีมใช้อะไรบางๆเนี่ยเพื่อที่จะ รักษาผิวพระไม่ให้สนิมเนี่ยเกิดขึ้นมาอีก แบบนี้ก็อยู่ยาวครับ สวยงามแบบนี้ไปเลย คือผมเองเนี่ยมีเช็ดล้างบ้างนิดหน่อยนะครับ เอาฝุ่นออกอะไรออกเพื่อให้ เห็นให้ ดูผิวพระได้ง่าย เดี๋ยวดูองค์ที่สองกัน คือองค์นี้เนี่ยผมสารภาพเลยว่าก็ล้างก็ถูด้วยผ้าอย่างมากๆเลย คือเอาสนิมเอาอะไรออกให้ได้มากที่สุด เพราะว่าตั้งใจว่าพระหูยานพิมพ์นี้เนี่ยคือจะขยายดูผิวพระให้ ทุกท่านได้เห็นกัน คือก็เห็นร่องรอยของการขัดการแต่งผิวพระ อย่างที่บอกครับผม ประเมินว่าพระแบบนี้อายุร้อยกว่าปี ทำในยุคเดียวกับพระ ตะกั่วถ้ำชาอะไรแบบนั้น คือเป็นพระย้อนยุคแน่ๆ แต่ว่า ถ้าเป็นอย่างที่ผมพูด ก็ต้องบอกว่าเป็นพระที่สร้างมาเพื่อวาระสำคัญ แล้วก็ทำมาเพื่อ ให้เราเอาไว้บูชาสืบทอดพระพุทธศาสนา เพราะว่าผมเองเนี่ยได้มาสะสมแบบนี้เนี่ยก็หลายพิมพ์มากๆครับ องค์นี้ตั้งใจว่าจะ ล้างเพื่อให้เห็นผิวพระเห็นรายละเอียด คือเช็ดถูด้วยผ้า ขัดด้วยผ้ามากๆ อยากให้เห็นรายละเอียด ก็เลยมี สภาพแบบนี้ เดี๋ยวดูองค์ที่สามกัน องค์ที่สามนี่ต้องบอกว่าพุทธศิลป์สวยงามขนาดก็ กำลังดีนะครับ อาจจะเคืองๆนิดนึง แต่ก็ถ้าจะแขวนบูชาเนี่ยก็ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกว่ารายละเอียดของ เส้นซุ้มเนี่ยครับ ของซุ้มสวยงามมากนะครับ พุทธศิลป์สวยงามจริงๆ คือ ทำขนาดนี้ครับ ถ้าทำแบบว่าจะมาทำเก๊ๆปลอมๆขายๆเนี่ย ผมว่าเขาไม่ต้องมาทำขนาดนี้ไหมครับ ไปทำพระอย่างอื่นง่ายกว่า ทำ พระเนื้อชินสังกะสีนี่จุดหลอมเขา สี่ร้อยกว่าองศานะครับ คือจะทำให้ยากทำไม ถ้าคิดจะทำปลอมจริงๆเนี่ย ทำ เนื้อ ตะกั่วครับ เอาตะกั่วมาหลอมใน แม่พิมพ์แบบนี้ทำแบบนี้มันทำง่ายกว่าไหมครับ ตะกั่วหลอมง่ายๆหล่อง่ายๆนะครับ แล้วก็ขายง่ายกว่าด้วย เพราะฉะนั้นผมมองว่าพระแบบนี้ไม่ได้เป็นของปลอมที่ทำมา ขายกันง่ายๆอะไรอย่างนั้นหรอกครับ เพียงแต่ผมมองว่าคนที่สร้างพระเนี่ยก็คงจะเข้าใจว่าการใช้ เนื้อสังกะสีมาแบบนี้เนี่ยจะทำให้พระเนี่ยคงทน คงไม่ได้มองว่าพอเวลาผ่านล่วงเลยไปแล้วเนี่ยมาถึงยุคเราเนี่ย ผิวพระจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ตลาดจะนิยมไหมอะไรไหมคงไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น เพียงแต่ผมมองว่าท่านที่สร้างพระเนี่ยคงจะอยากจะให้พระนี้ออกมาแตกต่าง นะครับ เพราะว่าเป็นพระย้อนยุค นี่ครับสวยงามสวยงามจริงๆผมผมมองว่าเป็นเป็นพระที่สวยงาม สำหรับผมเองเนี่ยแบบนี้คือทำที่วางทำชั้นวางดีๆเนี่ย ก็ขึ้นหิ้งบูชาได้เลยครับสวยงาม เดี๋ยวให้ดูองค์ที่สี่นะครับ คือ องค์ที่สี่นะครับจะใหญ่กว่าองค์ องค์ที่สามชัดเจนเห็นไหมครับใหญ่กว่า เกือบนิ้วหนึ่ง นะเดี๋ยวขออนุญาตทาบให้ดู นี่ครับเห็นไหมฮะ ขนาด ต่างกัน คือ พุทธศิลป์สวยงามคมชัด เนี่ยครับคนทำปลอมจะมาทำเนื้อชินเนื้อสังกะสีแบบนี้ไหมครับ คือตลาดวงการพูดว่าชินสังฆวานร ไม่นิยมแต่ ถ้าเป็นอย่างที่ผมพูดเนี่ยเราจะละเลยพระแบบนี้เหรอฮะเราจะ ไม่บูชาเราจะไม่เก็บสะสมพระแบบนี้เหรอครับ สวยงามมากๆเนี่ยฮะรายละเอียดของ ซุ้มเนี่ยโอ้โห คมชัดมากๆเลยครับ ดูดิครับ คือถ้าใคร มีเหตุผลที่ดีหรือ ไม่ชอบใจก็ผ่านเลยนะครับเพราะว่า ไม่ว่ากันเลยเพียงแต่ผมมีข้อมูลแบบนี้ผมเอาพระไปตรวจไปสแกนเนี่ยคือเป็นสังกะสีกับทองแดงอย่างอื่นก็มีครับมีหลายตัวเพียงแต่ว่าปริมาณเขาไม่มาก ที่สแกนออกมาเนี่ยจะเห็นแค่ว่ามันจะมีความไม่บริสุทธิ์ของตัวสังกะสีจะมีธาตุโลหะอย่างอื่นเนี่ยปนอยู่ เสียดายนิดนึงอย่างที่ผมว่าแล้วครับไม่ได้มีพวกทองคำไม่ได้มีพาลาเดียมไม่ได้มีอิริเดียมผสมอยู่ให้เห็นแบบนั้นเหมือนเนื้อตะกั่วถ้ำชาแบบนั้นเนี่ยคือไร้ข้อกังขาแต่ว่าแบบนี้ครับก็ยัง มีนิดหน่อยที่ไม่ค่อยมีโลหะมีค่าผสมอยู่แต่ พุทธศิลป์แต่การสร้างพระแบบนี้มันทำให้เราต้องฉุกคิดไหมครับว่าใครจะมาทำพระปลอมแบบนี้พระท่าพระจันทร์ทำมาขายจะมาใช้สังกะสีแล้วทำพิมพ์ทรงอะไรแบบนี้ โอ้ผมว่าเขามานั่งลงทุนแบบนี้ผมว่าไปทำพระหลวงพ่อเงินขายง่ายกว่าครับทำพิมพ์เดียวเลยขายโอ้โห ง่ายๆตลาดนิยมมากๆจะมานั่งทำพิมพ์เยอะๆแบบนี้ทำไมเฉพาะวันนี้เนี่ยผมเอามาให้ดูนี่ก็สี่พิมพ์เข้าไปแล้วครับ และยังมี อีกหลายพิมพ์มากที่ผมมีวันไม่มีโอกาสผมจะทำมาให้ดูอีกว่าความสวยงามความงดงามของพุทธศิลป์เนี่ย เกินคำบรรยายจริงๆเดี๋ยวเราไปติดตามกันในเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็ผลการสแกนเนื้อโลหะกันนะครับ ครับมาดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง คือองค์แรกที่ ผมให้ดูครับองค์ซ้ายมือนี่ครับเวลาเราขยายขึ้นมาเราเห็นความเหี่ยวย่นเราเห็นสนิมลูกหว้าเราเห็นร่องรอยการผุกร่อนที่เนื้อเห็นไหมครับ คือแบบนี้สวยงามมาก คือ ถ้าถามว่าถึง หกเจ็ดร้อย ปีไหม ผมก็ประเมินว่าแบบนี้ไม่ถึงครับ ไม่ถึง หกเจ็ดร้อย ปีแต่ไม่ใช่ สี่สิบห้าสิบ ปีแน่นอน สี่สิบห้าสิบ ปีไม่เกิดขนาดนี้ นี่ครับ ผิวพระดูดี คือเนี่ยครับถ้าผมค้างภาพนี้ไว้เนี่ย แล้วผมเอาก้อนลูกรังมาเทียบกันเนี่ยลักษณะเหมือนกันมีคนหนึ่งที่โทรมาคุยกับผมว่า ดูก้อนลูกรังดูก้อนหินแบบนี้ แบบนั้นแล้วได้อะไร ผมก็เลยบอกว่าก้อนหินก้อนลูกรังเนี่ยเราไม่ทราบอายุแต่ แน่นอนว่าเขามีอายุหลายร้อยปีแน่ๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราดูของเก่าจริงๆ ก้อนหินก้อนลูกรังมีอายุหลายร้อยปีแน่ๆ ลักษณะเขาเป็นยังไงเราก็ จำภาพแบบนั้นมาดูกับพระที่เราสะสม แล้วสังเกตว่าพระเก่าเนี่ยลักษณะก็จะคล้ายนั้น แต่ว่าพระใหม่เนี่ย จะเรียบๆตึงๆจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้ผิวเขาจะไม่มีสีเข้มสีอ่อนแบบนี้ นะครับอันนี้ฝากไว้เป็นข้อสังเกต นะครับดูตรงไหนดูความเหี่ยวย่นดูการ ผุกร่อนของเขาสิครับ นี่ครับดูตรงไหนก็เห็นความเหี่ยวย่นดูการผุกร่อน ดูร่องรอยของ การเกิดสนิมการเกิดออกไซด์ของเขาเนี่ยฮะ พระเนื้อแข็งมากนะครับเนื้อสังกะสีเนี่ยเป็นผิวที่แข็งถ้าเทียบกับพระเนื้อตะกั่วแต่ว่าร่องรอยแบบนี้ครับเกิดได้ยังไง คือถ้าไม่ใช่กาลเวลาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ผิวพระเขาเป็นแบบนี้ได้หรอกครับ ฉะนั้น ผมในความคิดของผมเนี่ย ตัวอย่างพระที่ผมเอามาดูเนี่ยผมมองว่าอายุต้องมีเป็นร้อยปีแน่ๆล่ะครับ แล้วถ้าพระเป็นร้อยปีเนี่ยจะสร้างยุคไหน สร้างโดยใคร นะครับการที่ทำพระได้อลังการแบบนี้ลงทุนกับพิมพ์พระรายละเอียดครบแบบนี้ ผมมองว่าต้องเป็นช่างที่มีฝีมือ แล้วก็ มีเวลาในการที่จะทำพระสร้างพระสร้างแม่พิมพ์แบบนี้ นี่ครับเห็นร่องรอยแบบนี้มันดูดีซะจน ไม่รู้จะบอกว่ายังไง นะครับพิมพ์พระสวยงามอลังการ นะฮะบัวเล็บช้างที่ด้านล่างเนี่ยโอ้โหสวยงามแล้วดูการผุก่อนดูสีดูสนิม ลูกหว้าเขาแบบนี้ไหมฮะสีส้มๆสีคล้ายๆน้ำหมากแบบนี้ โอ้โหสวยงามครับพระหลักร้อยเจอไม่เก็บนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับผมว่านะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าในมุมของผมแบบนี้ไม่ใช่พระ หกเจ็ดร้อย ปีแน่ๆ ครับถ้าเอาพระแบบนี้แล้วไป คุยไปพูดว่าเป็นพระที่ลพบุรีจริงๆแบบนั้นไม่ถึงครับ พระที่ลพบุรีจริงๆเนี่ยถึงจะเป็นพระเนื้อชินสังฆวานรเนื้อชินสังกะสีจริงๆเนี่ยผิวพระเขาจะแห้งกว่าร่องรอยการผุกร่อนเนี่ยจะดีกว่านี้นะครับในมุมของผมนะแต่ว่าอันนี้ผมมองว่าเป็นพระที่ สร้างใน ราวๆปี สองพันสี่ร้อย อะไรประมาณนั้นในในมุมของผมเพราะว่าผมเห็นพระเนื้อหยกผมเห็นพระเนื้อตะกั่วถ้ำชาที่ เขาทำอะฮะเรายังไม่มีหลักฐานชี้ชัดอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องของ ความล้ำค่าของ วัสดุที่ใช้เนี่ยมันมันบ่งบอกได้อยู่แล้วแต่ว่าองค์นี้คือ ไม่ได้มีโลหะที่ ล้ำค่าไม่ได้มีทองคำขาวไม่ได้มีทองคำไม่ได้มีอิริเดียมอะไรแบบนั้นแต่ว่า เป็น สังกะสีที่มีเปอร์เซ็นต์ทองแดงปนเข้ามาอยู่เยอะ นะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตของผม เนี่ยดูดีดูผมมองว่าแบบนี้ เก็บได้บูชาได้ครับ คือถ้าไม่มั่นใจท่านก็ใช้วิธีที่ นำพระเข้าโบสถ์อีกรอบนึงนะครับเขา บวชพระเมื่อไหร่เนี่ยเราก็เอาพระแบบนี้เข้าไปร่วมด้วยนี่ก็สบายใจแล้วครับ องค์นี้เนี่ยตรวจด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope นะครับมีสังกะสี เก้าสิบสามจุดหกเก้า มีทองแดง สี่จุดสี่แปดแปด นะครับมีตะกั่วอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสามหนึ่ง นะครับหลักๆมีแบบนี้มีเหล็กอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ นะครับรายละเอียดก็ดูอีกทีนึง นะครับแล้วก็มีอย่างอื่นเนี่ยปนอยู่แต่ว่ามีในปริมาณน้อยนะครับงั้นผมข้ามไปก่อนเดี๋ยวมาดูองค์ที่สองกัน องค์ที่สองนี่เป็น พระหูยานลพบุรีที่เป็นบัวเล็บช้างเนี่ยชั้นเดียว นะครับแต่ว่าผม เช็ดล้างค่อนข้างมากกว่าทุกองค์นะครับตั้งใจว่าจะให้เห็นเนื้อพระเห็นผิวพระจริงๆนี่ฮะถูด้วยแปรงสีฟันแล้วก็แล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยครับขัดที่ผิวหนักๆมือหน่อยเพื่อให้เห็นลักษณะของผิวพระ นี่ครับเห็นความเหี่ยวย่นเห็นลักษณะผิวพระแบบนี้ไหมครับ การผุกร่อนของเขาเนี่ยโอ้โหสวยงาม คือเช็ดมาใหม่ๆเนี่ยก็ก็ต้องบอกว่าผิวพระเนี่ยใสออก ขาวเงินเงินนวลนวลแบบนี้ก็สวยดีอยู่นะครับ คราบไขลคราบออกไซด์ที่เขาเกิดขึ้นคราบสนิมที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยครับ สวยงามดีผม ขัดผมถูแรง หนักมือครับเพื่อให้เห็นเนี่ยฮะ ดูผิวพระดูการผุกร่อนของเขาดูความเหี่ยวย่น คือพระเนื้อ สังกะสี คือเราไม่ได้เจอเยอะนะครับในมุมของผมเนี่ยพระที่เป็นพระเนื้อสังกะสีเนื้อชินสังกะสีไม่ได้เจอเยอะเลย ถ้าเทียบกับพระเนื้อตะกั่วพระเนื้อทองผสม นะพระ ตะกั่วทำง่ายที่สุดนะครับเพราะว่าจุดหลอมเหลวเขาต่ำ หลอมพระแป๊บเดียวเทได้แล้ว นะครับเนี่ยถ้าเป็นเนื้อ ตะกั่วเนี่ยโอกาสจะขายโอกาสจะทำปลอมนี่ทำง่ายขายง่ายกว่า นะครับจะมาลงทุนทำพระเนื้อ สังกะสีแบบนี้ทำไมนะครับถ้าคนจะทำปลอม นะผมมองผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ง่ายๆแบบนี้ ก็ท่าน อื่นมีความคิดเห็นยังไงก็ก็อยู่ที่ท่านจะตัดสินแล้วครับว่าพระแบบนี้เนี่ยท่านจะบูชาได้ไหม เนี่ยพอเราขยายมาแบบนี้นี่โอ้โหผิวพระสวยงามจริงๆนี่ครับดูที่ด้านหลัง เห็นเม็ดแร่ฝังอยู่นะจมอยู่ในเนื้อแบบนี้เห็นไหมฮะความเหี่ยวย่นของเขาเนี่ยการเซตตัวของ น้ำโลหะ จะไม่เท่ากับเม็ดแร่ตรงนั้นเห็นไหมฮะ ก็จะบุ๋มเป็นร่องอะไรแบบนี้โอ้สวยงามความเป็นธรรมชาติได้อยู่แล้วครับเป็นการหล่อโบราณ อย่างที่ผมพูดแล้วผมตั้งข้อ สังเกตตั้งข้อสงสัยไว้ง่ายๆอย่างแรกถ้าจะทำเป็นพระปลอมเนี่ยทำเนื้อตะกั่วทำง่ายกว่าครับ อย่างที่สองคือผมมีพระ เนื้อสังกะสีแบบนี้เนื้อชินสังฆวานรแบบนี้หลายองค์หลายพิมพ์แล้วแต่ละองค์แต่ละพิมพ์เนี่ยอลังการมาก คือทำปลอมเนี่ยจะมานั่งเสียเวลาจะมานั่งใช้มาเปลืองค่าใช้จ่ายในการสร้างพิมพ์พระแบบนี้ทำไมครับแค่เหตุผลสองข้อนี้ผมก็มองว่าไม่เห็นเหตุผลในการที่จะ ทำพระลักษณะนี้เพื่อเป็นพระปลอมเลยครับ มีแต่ว่าทำเมื่อไหร่ ใครเป็นคนสร้าง นะครับเป็นพระที่ ตั้งอกตั้งใจให้ เป็นพระที่ทรงคุณค่าอยู่แล้วครับ นี่ฮะเห็นเม็ดแร่ฝังอยู่ที่ผิวพระแบบนี้ชัดเจนสวยงาม นะเนี่ยดูตรงไหนเรื่องความเหี่ยวย่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับการผุกร่อนที่ผิวพระเนี่ยโอ้ คือ คือเป็นธรรมชาตินะครับต้องผมผมมองแบบนี้เพราะว่า ลักษณะเขาเนี่ยเหมือนกับก้อนหินก้อนลูกรังที่เป็นของเก่าของมีอายุนะครับ เป็นลักษณะเดียวกันแล้วก็มีเม็ดแร่ฝังอยู่เนี่ยฮะดู แบบนี้เราอาจจะอธิบายผิวพระแบบนี้ยังไง องค์นี้นะครับสแกนด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope เนี่ยมีสังกะสี เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก มีทองแดง แปดจุดศูนย์หนึ่งสอง นะทองแดงเขาจะเยอะขึ้นมา แล้วก็มีเรื่องของตะกั่วเนี่ย ศูนย์จุดสี่หก มีเหล็ก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ อย่างอื่นที่มีก็มีเรื่องของทองคำขาว มีเงิน มี นิกเกิล มีดีบุก มีรูทีเนียม มีโรเดียม มีอินเดียม มีวูลแฟรม มีแคดเมียมอะไรแบบนี้ฮะ แต่ว่าเขามีไม่มาก นะครับ เป็นทศนิยมตำแหน่งที่สอง ก็อย่างที่ผมว่าว่าถ้ามีเรื่องของโลหะล้ำค่าอีกสักหน่อยเนี่ย โอ้โห แบบนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยครับ แต่พอไม่ได้มี ในปริมาณทศนิยมตำแหน่งแรกเนี่ยก็อาจจะทำให้บางท่านเนี่ยยังไม่เห็นความน่าสนใจ แต่ผมเองเนี่ยครับชวนดูธรรมชาติที่ผิวพระแบบนี้ครับ โอ้โห เห็นความเหี่ยวย่น เห็นสนิม เห็น ออกไซด์ของเขาเห็นไหมฮะ เห็นสนิมลูกหว้าสวยงามจริงๆนะครับ เห็นผิวพระแบบนี้ไหมครับ คำถามคือ พระที่เราสะสมอะครับ พระที่เราว่าเก่าเนี่ย ผิวพระมีความเหี่ยวขนาดนี้ไหมครับ มีสนิมมีออกไซด์เกิดขึ้นแบบนี้ไหมครับ อันนี้น่าคิดนะครับ แล้วพระเนื้อสังกะสี ก็ไม่ได้เจอเยอะในมุมของผม ผมก็ไปสแกนมา หลายๆองค์ หลายๆสิบองค์เนี่ย ไม่ได้เจอไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ แต่ว่าพระชุดนี้นะครับ มาได้ยังไง ใครเป็นคนสร้าง จะเป็นเหมือนพระลิเก จะเป็นเหมือนพระท่าพระจันทร์ที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า เพียงแต่ว่าถ้า ท่านมองว่ามีจุดที่น่าสนใจ มีความสมเหตุสมผล ถ้าท่านเจอในราคาย่อมเยา เก็บมาใช้ เก็บมาบูชาเถอะครับ ด้วยพุทธศิลป์ด้วยความเก่าเนี่ย ผมว่าแบบนี้สะสมได้ เดี๋ยวดูองค์ที่สามกันครับ องค์ที่สามนี่เป็นพระหูยานนั่งซุ้มพิมพ์กลางที่ต้องบอกว่าโอ้โหสวยงามจริงๆครับ พิมพ์ทรงอลังการขนาดกำลัง น่ารักเลย เนี่ยฮะความเหี่ยวย่นสนิมลูกหว้า ในมุมของผมผมมองว่าสวยจริงๆนะครับ พุทธศิลป์สวยงามมากๆ รายละเอียดเนี่ยครบ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราเราถาม เซียนหรือว่าเราจะเอาพระแบบนี้ไปขายนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ พระแบบนี้นี่แถมกันให้กันเลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับ ไม่มีใครเอาเลยแบบนี้ แต่พอวันนี้ครับเรามาขยายดูผิวพระเราดูธรรมชาติของผิวพระแบบนี้ เราไปเทียบกับ ก้อนหินก้อนลูกรังนะครับ ลักษณะเขาเหมือนกัน แล้วเรื่องของสนิมลูกหว้าที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมฮะเขาเกิดขึ้นมา แล้วฝังแน่นอยู่ที่ผิวพระนะครับ แบบนี้เพราะว่านี่ผมแปรงผม ขัดถูมาระดับหนึ่งเพื่อเอาคราบสกปรกออก ก็ยังไม่หลุดยังติดอยู่ที่ผิวพระแบบนี้ นี่ครับความเหี่ยวย่นทั่วองค์พระไปหมด พิมพ์ทรงอลังการนะครับ อย่างที่บอกว่าโอ้โหพุทธศิลป์สวยงามจริงๆ คือถ้าองค์ใหญ่ถ้าหนักไม่แขวนนี่ก็ ทำที่วางตั้งบนหิ้งได้เลยครับ แบบนี้สวยงามจริงๆ เดี๋ยวผมไปดูด้านหลังครับ เนี่ยเห็นออกไซด์เห็นสนิมเห็นสีเข้มสีอ่อนแบบนี้ไหมครับ เห็นความเหี่ยวย่นไหมครับ คือดูยังไงมันก็สวยอะครับ ผม ผมใช้คำนี้มันสวยมากๆ คือการมีแบบนี้ผมว่ามันน่าจะทำให้คนที่มีพระลักษณะนี้เนี่ยบูชาได้สบายใจขึ้น องค์ที่สี่เนี่ยก็พิมพ์เหมือนองค์ที่สามครับ แต่ว่าขนาดใหญ่แบบนี้ขนาดหน้าขึ้นหิ้งมากๆเลยนะครับ หน้า เข้าชุดเข้าโต๊ะหมู่แล้วแบบนี้ครับ พิมพ์ทรงสวยงามผม ผมว่า สวยจริงๆในมุมของผมนะครับ ผมมองว่าเป็นพระเนื้อโลหะที่ต้องบอกว่าสวยงาม พระเนื้อ สังกะสีเนื้อชินสังฆวานรเนี่ยก็จะเขียวๆ แล้วพอเราเช็ดเราถูเนี่ยผิวก็จะขึ้น เห็นไหมครับ เห็นสีผิวลักษณะแบบนี้ไหมครับ โอ้สวยงามมากๆ นี่ฮะดูเรื่องของผิวพระเนี่ย โอ้โห ไม่ต้อง พูดมากเลยครับ ผมในความคิดผมนะ ผมว่ามัน ดูดีอะครับ ดูเป็นธรรมชาติเจออย่างที่ผมบอกนะครับ เจอขายหลักร้อยเนี่ยฮะ เก็บเลยครับ แบบนี้ไม่ต้องคิดมากครับ ใครไม่เห็นค่าเราเก็บได้เลยครับ ผมแนะนำหลายๆท่านไปเก็บพระเนื้อตะกั่วถ้ำชา เพราะว่า โอ้โห พอสแกนมานี่จบข่าวเลยครับ มีโลหะล้ำค่า มี โลหะมีราคาหายากอยู่ในนั้นเนี่ยมันไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแล้วครับ เจอเก็บได้เลยครับ นี่ฮะดูตรงไหนก็ โอ้โห สวยงาม ความเหี่ยวย่นดูความเก่ามัน คือต้องมีเป็นร้อยปีอยู่แล้วครับแบบนี้ แต่ว่า ถ้าใครมาพูดว่าแบบนี้ หกเจ็ดร้อยปี ผมว่าไม่ถึงนะครับ ถ้าเอาลักษณะแบบนี้แล้วมาพูดกัน หกเจ็ดร้อยปีเนี่ย ไม่ ไม่ถึงแน่นอน แต่ว่าเป็นร้อยปีเนี่ย ได้แน่ ครับ ผมมองว่าไม่ใช่พระทำปลอมแน่ๆ คือทำปลอมไปทำอย่างอื่นอย่างที่ผมพูดมาครับ ทำเนื้อตะกั่วขายง่ายครับ ขายได้แล้วครับแบบนี้ จะมาทำให้ยุ่งยากจะมา หล่อแบบนี้ทำไม พิมพ์ก็มีตั้งหลายพิมพ์ มีพิมพ์เยอะแยะแบบนี้ พิมพ์พระที่เขานิยม พิมพ์ที่มีในตลาด ไปใช้เนื้อตะกั่วหล่อง่ายๆ ต้นทุนต่ำๆ ขายง่ายกว่าครับ ถ้าทำพระปลอม ฉะนั้นผมมองว่ามุมมองผมเหตุผมที่ผมให้ไว้เนี่ย น่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยมี แนวทางมีวิธีคิดที่ที่จะทำให้รู้สึกว่าพระแบบนี้เก็บได้บูชาได้ เนี่ยฮะดูความ เป็นธรรมชาติของผิวพระที่ครับ โอ้สวยงามอลังการ สแกนด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope มีสังกะสี เก้าสิบสองจุดหก มีทองแดง ห้าจุดเก้าเจ็ดเก้า มีตะกั่ว ศูนย์จุดหกแปดแปด มีเหล็ก ศูนย์จุดหนึ่งแปดห้า นะครับ อย่างอื่นก็มีทองคำ มีพาราเดียม มี นิกเกิล มีสังกะสี มีดีบุก มีรูทีเนียม มีวุนแฟม มีพลวง อะไรแบบนั้นครับ แต่ว่าปริมาณไม่เยอะ ก็ฝากไว้เป็นมุมมองเป็นแง่คิดนะครับว่าพระลักษณะนี้เนี่ย สมควรที่จะบูชากันไหม มองว่าเป็นพระที่ทำเพื่อมาขายกันราคาถูกๆใช่ไหม หรือว่าเป็นพระที่คนสร้างเนี่ยเจตนาจะ ให้เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนากันแน่นะครับ เป็นการตั้งอกตั้งใจสร้างให้เป็นพระที่มีคุณวิเศษ มีคุณค่าในการบูชา อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแง่คิด วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ